ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนมาชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสัปวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ตัดสินใจเอาเองนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครระดับพิเศษสีส้มตัวใหม่ก็คือวิถีกระบี่เฉินซินนะว่าควรเปิดหรือควรข้ามดีนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในพิเศษสีส้มเลย แต่ว่าในอนาคตมันก็จะมีพิเศษสีแดง พิเศษสีทองขึ้นมา status ก็จะเยอะกว่า มี skill ใหม่เพิ่มเข้ามา แถมยังสามารถเอาตัวละครเนี่ยไปยัด เข้าไปในตัวได้ สาม ตัว พร้อมกับเพิ่มเอฟเฟกต์บวก damage พลังโจมตี พลังป้องกันได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวสีแดงกับตัวสีทองจะเก่งกว่าตัวสีส้มมากๆ แต่ ปู่กระบี่สามารถตบตัวแดงตายทั้งทีมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันเก่งขนาดนั้น แต่มันมีข้อสังเกตอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีละกัน แต่ความเก่งของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ passive ตัวของกัปตันทีมเนี่ยนะครับ ก็คือเพิ่ม crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งทีม พร้อมกับ crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งทีม อ่า ทั้งทีมเนี่ยจะได้ crit damage แรงขึ้นใช่ไหม แล้วก็อัตรา crit เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์แต่มันจะเพิ่มตัวของเขาเองเนี่ย ก็คือ crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า passive ของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีตรงนี้ด้วยก็คือทุก crit rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะได้ crit damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุดได้ สองร้อย เปอร์ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับ เพิ่ม crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า การโจมตีธรรมดาเนี่ยจะลดอัตราบล็อกอีกฝ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหตุผลอะไร เพราะว่าตัวนี้ passive มันจะตีติด crit แน่นอนทุกรอบ แม่งโกงไหม เพราะฉะนั้นมันจะมองข้ามอัตราต้านทาน critical น่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอาไปลดอัตราบล็อกอีกฝ่ายไง เออ ถ้าอีกฝ่ายตีติดบล็อกมันก็จะโดน damage น้อยลง เพราะฉะนั้นยิ่งเราทะลุบล็อกแล้วตีติด crit แน่นอน damage มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ skill วิญญาณเนี่ยนะครับ หรือก็คือ ulti เนาะ โจมตีศัตรูทั้งทีมพร้อมกับลด damage อีกฝ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น debuff ที่โคตรดีนะครับ อีกฝ่ายโดน damage ไอโดน damage ทั้งทีมแล้วลด damage ลง สี่สิบเปอร์ด้วย ตีเราโดน damage ค่อยขึ้นใช่ไหมแถมอีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้นด้วยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิญญาณอ่ากายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ก็คือเอ่อเมื่อแปลงกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เราตีธรรมดานะ เราจะได้ status ทำนองดาบ หนึ่ง ขั้นถาวรลบไม่ได้นะครับ สามารถทับซ้อนได้สูงสุด เจ็ด ขั้น แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ทำนองดาบด้วย ก็คือได้ หนึ่ง ขั้นเนี่ย เราจะได้ต้านทานเอฟเฟกต์ผิดปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเราทับซ้อนได้ เจ็ด ครั้งก็จะได้สูงสุดเลย และถ้าได้ หนึ่ง ขั้นนะ ถ้าสมมุติเราบรรลุ หนึ่ง ชั้นนะครับ damage จะทำ cri และมองข้ามต้านทาน cri ศัตรูคือไม่สนใจอัตราต้านทาน cri เลย คือมึงแบบเอาง่ายๆเลยคือ ถ้ายิ่งทำ cri rate ได้เยอะอะปกติถ้าเราทำ cri rate ได้ หนึ่งร้อย เราจะโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยก็ติด cri แน่นอนใช่ไหมแต่ถ้าเขามีต้านทาน cri ห้าสิบ เราก็จะมีโอกาสที่จะโจมตีเนี่ย cri ห้าสิบกับ ห้าสิบ เพราะว่ามันจะเอา cri rate ไปต้านทานกับ cri resist ใช่ไหมอ่าก็คือ cri rate ร้อยเจอต้านทาน cri ห้าสิบก็จะเหลืออัตรา cri ห้าสิบแต่มันจะมองข้ามเลย เพราะฉะนั้นใครที่ทำอัตราต้านทาน cri เยอะๆ ไม่สนครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มแต่ cri rate cri rate cri rate ยิ่ง cri rate เราเยอะก็ damage ก็จะเยอะขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้คือมองข้าม cri มองข้ามต้านทาน cri ไปเลย และถ้าเราได้ สองชั้นนะ เมื่อเราสังหารศัตรูตายจะโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง ในแต่ละ turn โจมตีได้สูงสุด สอง ครั้ง เพราะฉะนั้นโจมตีธรรมดาเราฆ่าศัตรูตายปุ๊บ เราจะได้โจมตีสูงสุดอีก สอง ครั้งใน หนึ่ง turn นะ เพราะฉะนั้น turn เดียวเราตีได้สูงสุด สาม ครั้ง ยังไม่นับวิญญาณยุทธยังไม่นับ ulti นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วถ้าได้ สี่ ขั้นนะครับ ถ้าเก็บ stack ได้ สี่ ขั้นทุก cri rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม cri damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถาวรได้สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอัปเกรดไปถึง หก ขั้นนะครับ ทุกครั้งที่ Attack นะครับเอ่อตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill วิญญาณเนี่ยนะครับ เราจะสร้าง True Damage จากพลังโจมตีเยอะสุดไอจากเลือดสูงสุดของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูทั้งหมด เพราะฉะนั้น ถ้าเรายิ่งเลือดเยอะ เราตีศัตรูปุ๊บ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 อีกฝ่ายโดน damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุด เชี่ยแม่งโหดมาก คือโหดมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเก็บ หก ขั้นได้คือจบเลย แล้วถ้าเราอัพ passive ครับ สอง ดาวเนี่ยก็วิญญาณยุทธห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สี่ดาวเนี่ยเริ่มโกงแล้ว ก็คือเราจะได้ stat ตัวของทำนองดาบ สาม ขั้น ในเริ่มต้นเลย แถมนะครับอ่า stat ตัวของทำนองดาบ หนึ่ง ขั้นบวก cri damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้สูงสุด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นไง อ่ะ แล้วก็ถ้ามาเป็น หนึ่ง ดาวแดงเนี่ยนะครับ ก็คือจะแปลงร่างเลยตั้งแต่ turn แรก พร้อมกับบวก damage แล้วก็ป้องกันให้ทีมเรา สิบเปอร์เซ็นต์และบวกเลือดสูงสุดให้ทีมเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่งบวกเลือดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เชี่ยถ้ามันเอามาคู่กับตัวของถังเฉินบวกเลือดอีก ยี่สิบเปอร์อะผมบอกเลยว่าบันเทิงนะ ตีแรงตามเลือดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เป็น True Damage ไม่สนใจเกาะอะไรทั้งสิ้นเลย ปัจจุบันตัวที่ buff เพิ่มตัวนี้ได้จะมีแค่ถังเฉินแล้วก็เฉินซิน เพราะว่า หก ปีกแล้วก็ปอเซซีเนี่ย มันจะไม่ได้รับรับ stack ตัวนี้ มันจะเป็นแค่แปลงกายแท้วิญญาณยุทธเฉยๆ อ่า แล้วก็ สาม ดาวแดงเนี่ย อันนี้โกง โกงที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลย เพราะว่ามันจะเป็น stat ของถังซานร่างย่างเงินคราม ห้า ดาวแดง ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะแปลงกายแท้วิญญาณยุทธครั้งแรกจะได้รับโล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุด เป็นตัวละคร stat ของตัวพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมที่ turn แรกมันจะแปลงร่างใช่ไหมถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะฮิวเลือด ถ้าเป็นตัวนี้มันจะสร้างโล่ แล้วก็ได้รับต้านทาน damage ลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า อันนี้เป็นเหมือนกันหมด แต่ limit วิญญาณยุทธจะสูงสุดเลย สองร้อย ก่อนเริ่มการต่อสู้เนี่ยวิญญาณยุทธหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าโคตรขี้โกงนะ ก่อนเริ่มการต่อสู้เนี่ย ทุกครั้งแม่งจะเพิ่มมาเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ คือแบบมึงจะอยู่อย่างนั้นน่ะ มึงจะอยู่อย่างนั้นไปเลยอ่ะ เชี่ยมึงโกงมาก เพราะถ้าเป็นถังซานเนี่ย ถังซานนะครับ ล่าง เอ่อ เดี๋ยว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 ถังซานอ่ะถังซานเนี่ยมันต้องเป็นตัวของห้าดาวแดงเลยที่จะได้วิญญาณยุทธเนี่ยสองร้อยพร้อมกับสิ้นสุดทุก turn เนี่ยนะครับอ่ามันจะได้วิญญาณยุทธห้าอ่าห้าสิบใช่ไหมแต่ของเฉินซินเนี่ย แม่งล่อไปแบบเริ่มต้นมาแม่งมีวิญญาณยุทธร้อยห้าสิบเลยอะ เออแม่งโกงมากแล้วก็พอเป็นห้าดาวแดงนะครับก็คือเราจะได้ทำนองดาบห้าขั้นเลยตั้งแต่ตอนแรกถ้าเราเริ่มต้นมามีห้าขั้นเราตีธรรมดาปุ๊บ เรามีหกขั้นเออใช่ปะนะฮะแล้วทำนองดาบทุกหนึ่งขั้นเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้รับ damage ถึงตายครั้งแรกจะเว้นตายหนึ่งครั้งอ่าแล้วก็ถ้าเรามีทำนองดาบหนึ่งขั้นเนี่ยจะเพิ่มฟื้นฟูเลือดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรามีทำนองดาบหนึ่งขั้นจะล้าง debuff หนึ่งอย่างด้วยอ่าแสดงว่าถ้าเราเริ่มต้นมาเรามีเจ็ด buff ใช่ไหมอ่าทำนองดาบเจ็ด buff เราจะเพิ่มเลือดมาเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับล้าง debuff เจ็ดอย่าง แล้วอมตะของมันเนี่ยที่เขียนบอกไว้ว่าเมื่อเราถึงตายเนี่ยจะเว้นตายหนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นอมตะจริงเนี่ยครับมันจะโดนตีอยู่งั้นต่ำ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 จนกว่ามันจะเริ่ม turn ของตัวเองอ่ะมันค่อยล้าง debuff แล้วก็ค่อย buff เลือดมาแม่งจะเป็นอมตะอยู่อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนถังซานที่ถ้าถังซานเนี่ยโดนโจมตีตายปุ๊บใช่ไหม มันจะเด้งเลือดตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีโอกาสที่จะโดน cri ของอาถังซานที่ทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากการ cri ครั้งนั้นตูมตายได้แต่ปูบีแม่งอมตะเลยอมตะเลยอมตะจริงอ่ะยืนโดน damage โยน damage โดน damage แม่งก็ยืนแบบอ่ะพอ turn กูใช่ไหมกูล้าง buff ไอ้กูล้าง debuff ปุ๊บกูเด้งเลือดกูสวนคืนแน่นอนอ่ะมันเก่งมากๆเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวละครที่มี stat ที่โกง กว่าตัวแดงด้วยซ้ำตัวแดงเนี่ยจะเป็นการตายเกิดใหม่ อ่าจะเป็นการตายเกิดใหม่นะครับแล้วเอ่อถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันไม่ได้ล้างสถานะผิดปกติแต่ว่าตัวนี้ล้างสถานะผิดปกติด้วยเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้น passive มันค่อนข้างเก่งมากๆเอาตรงๆนะถ้ามันมี stat ที่ เอาตัวละครเนี่ยยัดเข้าไปในตัวของเขาแล้วเพิ่ม stat ได้เหมือนตัวแดงเนี่ยแม่งก็เก่งกว่าตัวแดงอีกนะ <laughs> เออมันเก่งมากนะครับแล้ววิญญาณยุทธของเขานะก็จะเป็นเหมือนปู่บีเลยก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมด แล้วสร้าง damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ของตัวเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn แล้วก็สามดาวเนี่ยนะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยก็คือทุกทุก ทำนองดาบหนึ่งขั้นจะลด damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถลด damage ได้สูงสุด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เฉินซินฆ่าศัตรูเนี่ยจะเพิ่ม damage ถาวร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการลด damage ใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม damage สูงสุดนะครับนะค่อนข้างโอเคเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูความโหดแบบโหดโกงอะ่ะเอาง่ายๆเลยคือ คือมันโกงมากนะผมมองว่ามันโกงแบบโกงไร้สาระเลยอะ่ะเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันครับ อ่ะเริ่มมา buff เนี่ยเห็นไหมเริ่มต้นมาเนี่ยมันขีดแดงเลยนะก็คือมีวิญญาณยุทธร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็มารอสูรอ่ะโอเคเดี๋ยวมารอสูรจัด skill ก่อน อืม อ่ะแล้วก็เพิ่ม damage ยี่สิบห้าลด damage ยี่สิบใช่ไหมแล้วพอ turn เนี่ย อ่ะ turn ของเขาเขาตีปั๊บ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 อ่ะอาถังซานเนี่ยวิญญาณยุทธต่อฆ่าตายไหม อ๋อมันต้องตีธรรมดาตาย โอเค อ่ะไม่เป็นไร อ่ะตีต่อเป็นไง เฮีย คือไม่ว่าจะเป็นการฆ่าโดยการใช้วิญญาณยุทธหรือว่าตีธรรมดาหรือว่า skill เนี่ยมันนับหมดเลย เออเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโหดมากอันนี้อันนี้คือหกคนเนาะ เดี๋ยวมาดูนะสังเกตพอมีอาถังซานเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเพราะว่าการโจมตีของเราถ้าติด cri อ่ะมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นจาก damage ครั้งนั้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างที่บอกคือถ้ามันโจมตีครั้งแรกปุ๊บ จากห้า stack ลำดาบใช่ไหมกลายเป็นหก stack ปุ๊บการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดนะ อ่ะอันนี้คือใช้ skill ปุ๊บหกปีมันจะใช้ skill ต่อใช่ไหมอ่าแล้วคราวนี้พอปูบีตีเท่าไหร่มึงตายห่ายกตีแน่ตีฟุบฟุบฟุบอ่าตายใช่ไหม อันนี้อ่าศัตรูตายก็พายุเข็ม skill แล้วก็อ่าโดน damage ตีอันนี้วิญญาณยุทธเนาะแล้วก็ตีต่ออีกรอบแล้วมันยังตีต่อได้อีกรอบนะเพราะว่าวิญญาณยุทธมันเป็นคนละอย่างกันตีธรรมดาปุ๊บวิญญาณยุทธแล้วถ้าอีกฝ่ายตายตีต่ออีกฝ่ายตายตีต่ออะไรอย่างเงี้ย skill ครบใช้ skill turn เดียวเนี่ยใช้ได้สูงสุดห้าอย่างเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยตัวละครมันเป็นตัวละครที่เอาตรงโกงมากและเป็นตัวละครน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวตี ตีหมู่น่ะแต่ว่าสามารถเอามาลงด่านตัวนี้ที่เป็นด่านเดี่ยวๆได้เพราะว่าถ้ามันยิ่งตีแล้วมันเก็บ stack ขึ้นเรื่อยๆอ่ะที่ damage มันสูงสุดสองร้อย damage มันสูงสุด บวกประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออลด damage อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันยืนหวดได้กับทุกตัวเลยนะครับหลักๆค่อนข้างเก่งมากๆแต่ข้อควรระวังเนี่ยนะครับถ้าถามผมนะตัวละครมันเก่งมากมันควรเปิดหาแหละแต่ว่าคราวเนี้ยเรามาฟัง ดูเหมือน patch ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยหรือว่า S E A ของเราที่เปิดมาเป็น Southeast Asia เนาะ มันจะ patch คล้ายๆกับไต้หวัน แล้วไต้หวันเนี่ยเหมือนปู่กระบี่เข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตัวต่อไปมันจะเป็นตัวแดงเลยหรือเปล่า เออเพราะว่าตัวต่อไปมันจะเป็นเอ่อถ้ามันเรียงมันเหลืออยู่สองตัวที่มันเป็นตัวส้มพิเศษใช่ไหมก็คือ เซียนเต้าหลิว แล้วก็ปีบีตงใช่ไหมซึ่งสองตัวนั้นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันเอามาเป็นตัว combo เฉยๆแต่ถ้าเป็นเหมือนไต้หวันมันจะเอาตัวแดงเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือถ้าเพื่อนๆจะเปิดเนี่ย แล้วใครที่กะว่าดองรอตัวแดงเนี่ย แล้วถ้าอีกประมาณหกวันก็คือวันที่สามสิบเอ็ดของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะอีกประมาณหกวันเนี่ยมันเป็นตัวแดงเข้ามาเลยอย่างเงี้ย ก็ควรระวัง อ่าแต่ถามว่าเปิดมาเนี่ยมันเก่งไหม มันตบยันตัวแดงอ่ะมันเก่งมากๆครับแต่ว่าถ้าอัพตัวแดงสุดเหมือนกันเนี่ยถังอูถงก็อาจจะเก่งกว่าเพราะว่า stat มันเยอะกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างไงเลือดพลังป้องกันพลังชีวิตอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นตัว damage หลักที่เก่งสุดในตัวสีแดงพิเศษคือถังอูถงนะครับอ่ะหลักๆเลยเล่นตัวเนี้ยไปจนกว่าจะมีถังอูถงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเปิดทำแล้วคิดว่ายาวไหมก็ยาวจนกว่าถังอูถงจะเข้ามา ประมาณนั้นเลยแล้วถ้ามีถังอูถงก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวนั้นแต่บางคนอยากจะเปิดตัวแดงทำตัว meta เพราะว่า meta ปัจจุบันในจีนเนี่ยมันมีตัวสีทองสี่ตัวนะก็คือหกปีกเทพ ปอเซซีเทพ ปีปีตงเทพปู่กระบี่เทพอ๋อห้าตัวสิหัวเลน่าเทพมีห้าตัวแล้วปัจจุบันห้าตัวห้าตัวแต่ว่าเขาก็ยังเล่นแค่ตัวเดียวอยู่ก็คือหกปีกเทพเว้ยอาจจะทำดาวได้ง่ายและทำดาวได้เยอะก็เลยเล่นตัวละครสีแดงที่เขายังเล่นอยู่ก็คือถังซาน เทพสมุทรจูจูชิงเทพความเร็ว อ่าหลงหลงเทพ หัวหวีห้าวแล้วก็ถังอูถงและอีกตัวหนึ่งก็เป็นหกปีกเทพประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ยังเล่นได้อยู่ดีจนกว่าถังอูถงจะเข้ามาส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเปิดเนี่ย ถ้าจะเปิดจริงๆนะ status ที่เราควรคำนึงเลยผมมองว่าแม่ง สามดาวแดงโกงห้าดาวแดงโกงเพราะว่าถ้าเรามาหนึ่งดาวแดงเนี่ยมันแปลงร่างกายใช้วิญญาณยุทธได้แล้วมันเก่งมากๆนะ เออแล้วมันได้สาม stack เลยเริ่มต้นแต่ถ้าคุณอัพมาเป็นสามดาวแดงอ่ะเชี่ยวิญญาณยุทธมาหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมกับ stat วิญญาณยุทธได้สูงสุดสองร้อยอ่ะ เชี่ยมันโกงเลอะเทอะเลยนะแถมถ้าอัพเป็นห้าดาวแดงได้ปุ๊บเนี่ย stat เริ่มต้นเลยคือ อ่าตัวของทำนองดาบห้าขั้นน่ะ แล้วแม่งได้ทุกหนึ่งขั้นบวก damage อีกอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันโหดมากมันโหดตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นหลักๆเลยผมมองว่าตัวเนี้ยถ้าจะทำจริงๆเนี่ย ห้าดาวแดงคือ complete แล้วผมไม่ทำต่อแล้วแต่ว่าอยากทำสองดาวเพชรอยู่มันจะได้ stat ตัวเนี้ยจากสิบสี่เพิ่มขึ้นเป็นสิบ อ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนาะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะทำปอไซซีให้ได้หนึ่งดาวแดงก่อนทำถังเฉินให้หนึ่งดาวแดงเอามาเล่นได้กับทีมไงมันจะได้รับ buff ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าหลักๆเนี่ยตัวพิเศษยังไงก็ต้องเล่นให้มันครบครับนะแต่ว่า ก็ควรสังเกตคือถ้ามันอ้างอิงจาก patch ไต้หวันมีโอกาสที่ตัวต่อไปเนี่ย ทะลึ่งเป็นตัวแดงเลยแม่งข้ามตัวส้มอีกสองตัวไปเลยก็คืออ่าตัวของ เซียนเต้าหลิวกับปีปีตงเนี่ยโดนคาบแม่งเป็นตัวแดงเลย <laughs> ก็ต้องมารอดูอีกทีแล้วกันเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกฟังหูไว้หูแล้วกันแต่ผมมาเปิดไปแล้วนะฮะเปิดไปโอ้โหดูสภาพตัวละครผมนะคือยังไงมันมาผมกะว่าผมเปิดอยู่แล้วไงตัวอวยด้วยนะครับนะห้าดาวแดงบวกกับวิญญาณยุทธเนี่ยห้าดาวเลยยังไงผมก็เล่นยาวๆอยู่แล้วถ้ามีตัวแดงเข้ามาปุ๊บผมก็เก็บธรรมดาเก็บใบกาชาไว้รอถังอุถงทีเดียวเหมือนเดิมนะครับตัวละครตัวอื่นผมก็ข้ามไปอัพตัวอัพดาวอัพเหมือนกันแต่ถังอุถงมาปุ๊บผมก็ซัดเละเลยเหมือนกันแล้วก็เก็บของรอหรือกำลังคิดอีกเวนึง ถังอูถงเนี่ยมันเป็นตัวแดงเข้ามาตัวที่ห้าใช่ไหม ตัวต่อไปหัววีห้าว แล้วตัวต่อไปก็เป็นหกปีกเทพเว้ย หรือผมจะข้ามถังอูถงและกูไปรอหกปีกร่างเทพตัวสีทองทีเดียวเลย ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นสายดอง ผมไม่ได้ซีเรียสกับการที่แบบ ต้องทำตัวให้มันเร็วกว่าคนอื่นน่ะ ผมก็แค่ดองรอตัวที่แบบกูต้องเปิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนเนี้ยผมดองมายาวเลยประมาณ ยี่สิบห้า วัน ผมมาอ่านตัวเดียวปู่กระบี่เนี่ย ผมก็ได้ห้าดาวแดง วิญญาณยุทธห้าดาวเว้ย ก็เลยคิดว่า เออ ตัวพิเศษแดงกูอาจจะข้ามไปเลยก็ได้ ไปรอตัวทองเลย อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะครับ เพราะว่าถ้าถังอูถงมันเข้ามาตัวที่ห้า สีแดงเนี่ย เหมือนเดิมเนี่ย อีกตัวหนึ่งหัว วี ห้า ตัวต่อไปก็หกปีกอะ หกปีกเทพอะ ก็อีกประมาณแค่สิบสองวัน ผมก็อาจจะรอเปิดตัวหกปีกเทพเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แหละกัน เพราะฉะนั้นวิเคราะห์เอาเอง แล้วก็ชั่งใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเอาเอง เพราะว่าถ้ามันเป็นตามแพท ของไต้หวันก็ตัวต่อไปเป็นตัวแดง แต่ถ้ามันไม่ใช่ อย่างน้อยเราได้เล่นปู่กระบี่ยาวๆแน่นอนนะ ผมมองว่าก็ยังยาวอยู่ดีอะ ยังยาวจนกว่าถังอูถงจะเข้ามาแบบจบเมตาเขาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันเนาะ ผมเอาข้อมูลมาเสิร์ฟให้แค่นี้ ก็เจอกันคลิปหน้า สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ สวัสดีครับ